วันนี้เราจะมาดูวิธีการพูดกับสไลด์ยังไงให้ดูดีแบบทุกองศา ด้วยการใช้ laser pointer ค่ะ แล้ววันนี้จะบอกว่าพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ จีน่าอยากจะชวนทุกคนนะคะ เข้ามานั่งอยู่ในบรรยากาศในการฝึกอบรมจริง ๆ แล้วมาเรียนรู้เรื่องการใช้อุปกรณ์เสริมไปพร้อม ๆ กันค่ะ ไอ้เจ้าอุปกรณ์เล็ก ๆ ตัวนี้ค่ะ laser pointer หรือว่า clicker บางคนเนี่ยบอกว่า เอ้ยมันน่าจะเป็นการส่งเสริมการ present ของเรานะ แต่บางคนบอกว่าพี่จีน่าผมไม่ชอบใช้ตัว clicker เลย ผมไม่ถนัดผมสั่น แล้วเวลาผมตื่นเต้นมันจะเกิดแบบนี้พี่จีน่าคือ เนี่ยอย่างเงี้ย รู้สึกยังไงคะ ถ้าเกิด เราฟังคนที่เขา present แล้ว laser pointer เป็นอย่างเงี้ย รู้สึกไงคะ เวียนหัวรำคาญแล้วที่ประเภทอย่างเงี้ย ในประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะคะ อยากจะเน้นมากเลยนะคะ ประเด็นนี้ชอบไหมคะแบบนี้ ชอบไหมคะ ฉะนั้น clicker วิธีการใช้ laser pointer ใช้ยังไงคะ ชื่อบอกอยู่แล้วว่า laser pointer point ชี้ วิธีการชี้ค่ะ เป็น point เป็น point ไม่ใช้ก็เอาลงได้ อยากจะเน้นประเด็นนี้ อยากจะเน้นว่าขึ้นสูงแบบนี้ไม่ต้องแบบฟืดฟืดฟืดอย่างนี้นะคะ เป็นต้น แล้วก็ถ้าไม่อยากหันหลังให้ผู้ฟัง สมมติพี่จีน่าอยู่ตรงนี้ หันหลังไป point ปุ๊บ หันหลังให้ผู้ฟังทันทีเห็นป่ะ วิธีการคือถอยไปใกล้สกรีนก็ได้ แล้วก็ point เป็นจุด เป็นจุด แล้วก็หันกลับมาที่ผู้ฟัง ทีนี้อยากได้แบบ advance ไหมคะสำหรับการใช้ clicker คลาสเราอยากได้ advance ไหมอันนี้มัน basic ไปใช่ป่ะ วิธีการ advance คือ จะลองซาวเสียงดูนะคะ ว่าทุกท่านชอบท่าการใช้ clicker ท่าไหนมากกว่ากัน ระหว่างท่าที่ 1 คือท่านี้ค่ะ ท่าที่ 1 ท่าที่ 2 คือท่านี้ค่ะ 1 หรือ 2 คะ ใครชอบท่าที่ 1 ยกมือ โห เกินครึ่งนะคะ ท่าที่ 1 คือท่านี้ ทำไมเราถึงชอบมากกว่า ท่าที่ 2 ท่านี้ เพราะท่าที่ 2 มันดูเปิดหรือปิดเนี่ย มันดูปิดปิดมันดูอึดอัด อันนี้คือจิตวิทยาภาษากาย จิตวิทยาภาษากายคือเราจะชอบอะไรที่เป็นท่าเปิด พอเมื่อไหร่เป็นท่าปิดปิดเราจะรู้สึกอึดอัดนั่นเองค่ะ ฉะนั้น laser pointer บางคนจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆสังเกตนะคะ ตอนจีน่า demonstrate ให้ดู ถ้าจีน่าอยู่ฝั่งนี้ จีน่าจะถือ clicker ฝั่งนี้ พอจีน่าเปลี่ยนฝั่ง จีน่าจะย้ายโดย มันชินละ เพราะว่าเราฝึกมาแล้วนะคะ เราก็จะคลิกที่ตรงนี้ ท่าก็จะเป็นท่าเปิดทั้งสองข้างเลย โอเคไหมคะ มีคำถามหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการใช้อุปกรณ์เสริมอย่าง clicker ไหมคะ
เห็น
ปิดปิดเปิดเปิดสไลด์ ทำยังไงใช่ไหมคะ โอเค โอเค จีน่าจะปิด เราเรียกว่าเป็นการ black slide black ที่แปลว่าดำอะค่ะ เราจะ black slide ปิดสไลด์สักนิดนึง เมื่อเราอยากเรียกความสนใจพี่พิพัฒน์ได้หนึ่งแต้มนะคะ แต่สังเกตพี่พิพัฒน์ไม่ให้แต้มเลยนะคะ แจกแต้มให้น้อง เราอยากเรียกความสนใจผู้ฟังตอนไหน จีน่าจะ black slide ทันที เพื่อให้คนไม่ไปมองสไลด์ มนุษย์อะค่ะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เชื่อในศักยภาพสมองตัวเอง ฉะนั้นคนน่ะมี tendency ในการที่อยากจะดูสไลด์ด้วยตัวเอง อยากอ่านสไลด์ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าอยากที่จะให้เขาเนี่ยมาสนใจในตัวเราจีน่า black slide เลย แล้วก็มายืนตรงกลาง เพื่อให้เขาสนใจเราสนใจเรา เมื่อไหร่อยากใช้สไลด์กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ค่อยใช้สไลด์ค่ะ วิธีการในการ black slide ถ้าเป็นใช้ clicker นะคะ จะเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมด้านขวามือ แต่ละรุ่นอาจจะแตกต่างกัน ลอง set up แล้วลองซ้อมใช้ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ clicker มีเราสามารถใช้กับคีย์บอร์ดได้กดปุ่มอะไรคะ กดปุ่มอะไรดี ทราบไหมคะ เคย black ไหม ยังไม่เคย black เลยเหรอคะ กดปุ่ม B boy หรือ B black ทำให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ ไม่มี clicker วันนี้กดปุ่ม black ฟึดนี่ black black เลย อยากให้มาอีกกดปุ่มอะไรก็ได้ขึ้นมาเขาก็จะขึ้นมา จีน่าลองสังเกตตัวเองนะคะ กดปุ่ม black จีน่าจะชอบที่สุด กดปุ่ม black จะเป็นอย่างนี้นะคะ black เมื่อ black เนี่ยเรายืนตรงกลางเนี่ยแสงของ LCD ก็ไม่ส่องหน้าเราด้วย แต่ถ้ากดปุ่ม white W เดี๋ยวจีน่าทำให้ดูนะ มันก็ทำให้สไลด์เป็น white เป็นขาว แต่จีน่าไม่ชอบเพราะว่ามันยังส่องหน้าเราอยู่ รู้สึกว่ากลัวหน้าเป็นฝ้า <laughs> แล้วแต่ที่เกินไปกว่านั้นคือรู้สึกผู้ฟังเขาจะอึดอัดอะถ้าเรายืนอยู่ท่ามกลางแสง LCD อะค่ะ ฉะนั้นส่วนตัวจะ prefer การกดปุ่ม B black slide ก็จะทำให้เรา smart เวลา present ค่ะ มีคำถามอื่นไหม เราจะไปทานข้าวกันแล้ว กด B ดื้อๆเลยค่ะ กด B เฉยๆเลย ต้อง slide show ก่อนนะคะ แล้วกด B black กดที่คีย์บอร์ด
เวลามีแบบ technical problem เกิดสไลด์ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แก้ยังไง
เกิดบ่อยมากเลย technical problem อย่างแรกก่อนจะแก้พี่จะป้องกันก่อน พี่จะมาก่อนเวลา present นะเนิ่นมากเลยอะอย่างต่ำนะ1ชั่วโมงก่อน present พี่จะมา แต่อย่างเวลามาเจอพี่ๆ medical ที่เนี่ย พี่มาก่อนเวลา 2 ชั่วโมง7โมงเช้าพี่จะมาถึงแล้วเนาะแล้วก็มา set technical เทคนิคต่างๆ ให้พร้อมเลยค่ะ ดู LCD ดูสว่างดีไหม จะต้องปิดม่านหรือเปล่า แล้ว clicker work ไหมเป็นยังไงบ้าง set up อย่างดี เช็คเสียง audio สายเสียบหรือยัง ปรับเสียงดังไปเบาไปตรงไหนนะคะ จะเช็คก่อนเพื่อป้องกัน แต่ถ้าวันว่ามันเช็คมาอย่างดีแล้วนะ ตอนซ้อมไม่มีปัญหาเลย แต่ตอนจริง ๆ มีเนี่ย เทคนิคของพี่ก็คือว่า อย่างที่หนึ่งพี่จะจำสไลด์ของพี่ได้ ถามตัวเองเลยว่าถ้าวันนี้เกิดไฟดับเรายัง present ได้อยู่หรือเปล่า ถ้าไฟดับพี่สามารถเอา flip chart มาค่ะ แล้วก็ให้เป็น visual aids แทน ไม่ต้องวาดเป็นสไลด์เป๊ะๆ แต่อาจจะเป็น keyword หรืออะไร แล้วก็แก้ไขสถานการณ์โดยการที่ run ไปโดยที่ไม่หวังพึ่งไฟฟ้าเลย เคยมีเกิดขึ้นค่ะ ไฟดับฝนตกหนักมากเลย แล้วไฟดับดับนานด้วย แล้วถ้าเราไม่ได้จำสไลด์มาก่อน sequence อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราไปต่อไม่เป็นเลย สไลด์มีไว้เพื่อให้เราใช้เขา ไม่ใช่ให้เขามาใช้เรานะคะ มีสไลด์เพื่อจะนำสไลด์มาใช้ ไม่ใช่ว่าสไลด์มาเป็นผู้นำเรา เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการใช้อุปกรณ์เสริม ถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีก็จะส่งเสริมให้ performance ของเราหรือว่าผลงานของเราดูดี แล้วก็ดูสวยทุกองศาเลย เวลาเราไปเจอคนที่เขาดูเป๊ะดูกริบเวลานำเสนอค่ะ คือเขาดู smooth แล้วก็ดู smart ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะผ่านการฝึกฝนแบบนี้ค่ะทำซ้ำๆจนเกิดความเคยชิน เรื่องเล็กๆ อย่าง laser pointer อาจจะสร้างความประทับใจอย่างยิ่งใหญ่ของผู้ฟังให้กับเราก็ได้ค่ะ ลองไปฝึกดูนะ